สวัสดีค่ะเด็กๆพนมมือยังไงคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ อ้าว ลุกขึ้นยืน สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ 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 เก่งจังเลยนั่งลง นั่งลง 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 จงนั่งตัวตรง นั่งลงเถิดนะ เด็กๆจะได้พักผ่อนกายา เด็กๆจะได้พักผ่อนกายา นั่งลงเถิดนะ อย่าช้าจะนั่งลงปรบมือกันหน่อย นั่งลง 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 จงนั่งตัวตรง นั่งลงเถิดนะ เด็กๆจะได้พักผ่อนกายา เด็กๆจะได้พักผ่อนกายา นั่งลงเถิดนะ อย่าช้าจะนั่งลง นั่งลงเรียบร้อยแล้ว นิ้วมือของฉัน เคลื่อนไหวได้คล่อง หยิบฉวยจับต้อง ว่องไวด้วยสิ พนมมือก็ได้ ไหว้สวยทุกที ขี้เล็บ ขี้เล็บมีไหมคะ บอสมีขี้เล็บไหม ไหนดูมือสิ ขี้เล็บไม่มี สะอาดจังเลย เอาหัวหน้าเด็กๆทุกคนนะพูดตามแม่ครูนะคะ แผ่นดินของพ่อข้า ทหารกล้าป้องรักษา น้ำใต้โพนั้นออกมา ชาวประชาใช้ต้มเกลือ เพื่อเป็นเสบียงส่ง ดำรงมั่นไว้ช่วยเหลือ ทุกคนได้จุนเจือ ทุกคนช่วยจุนเจือ
ทุกคนช่วยจุนเจือ
เป็นบ่อเกลือนับพันปี
เป็นบ่อเกลือนับพันปี
อ้าวเอาอีกรอบนะคะบอสคะพูดกับแม่ครูดังๆนะครับเอาขาลงเหมือนแม่ครูเอาขาลงเหมือนแม่ครู เอาพูดตามแม่ครูนะคะ น้องรัตดาเอาขาลงเหมือนแม่ครูนะลูกนั่งให้เรียบร้อยเอาแผ่นดินของพ่อค่ะ ทหารกล้าป้องรักษา น้ำใต้โพนั้นออกมา ชาวประชาใช้ต้มเกลือ เพื่อเป็นเสบียงส่ง ดำรงมั่นไว้ช่วยเหลือ ทุกคนช่วยจุนเจือ เป็นบ่อเกลือนับพันปี โอ้โห ตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งจังเลย
โรงเรียนพี่บุ้งมีตกแต่งด้วย
อ๋อมีตกแต่งด้วยมีลำเซิงบ่อเกลือด้วยนะคะอยากเด็กๆอยากลำเซิงบ่อเกลือไหม
หนูเคยไปแล้วหนูเคยไปแล้วหนูเคยไปบอก
ใช่ ไหนใครเคยไปบ่อเกลือคะ
หนูเคยไปแล้ว
เอาเหรอ
แม่หนูไปตกปลาบอกแล้วว่ามี
ค่ะช่วงนี้นะคะเป็นฤดูต้มเกลือกันเด็กๆเคยทานเกลือไหมคะ
เคย
เกลือมีรสชาติอย่างไรเอ่ย
เค็ม
โอ้เค็มเคยกินเกลือไหม รสชาติเป็นยังไงเกลือ
เค็มไม่เค็มด้วย
เค็มเอาไว้ปรุงอาหารใช่ไหมคะ โอ้มะเม็ดกินข้าวโหยเกลือด้วย
แต่ไม่เค็ม
โอ้เกลือบ้านบ่อเราไม่เค็มเนาะ เกลือบ้านบ่อเราเค็มหวานหวาน
คนน่ะเขามาดูเยอะมากเขาลงไป
เอาฟังมะเม็ดสิ
หนู
โอ้
ที่หนูดูที่หนูตกปลา
โอ้ยมะเม็ดบอกว่า มะเม็ดน่ะ ไปตกปลาแล้วเห็นคนน่ะเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยที่คนไปเที่ยวบ่อเกลือเยอะมากนะครับ
หนูเห็นเขาลงไป มาไปจับบอกจะเอามาต้มก็จะมาทอดก็ได้
โอ้เขาไปตักน้ำในบ่อเกลือเอามาต้มแล้วยายซอสเอาไว้ขายเกลือไหมยายซอสมีร้านขายเกลือเหรอครับแล้วขายเกลือเราได้ตังค์ไหม
แม่ครูค่ะ
ได้ตังค์สกายสกายหันมานี่ลูก
แต่มันมีปลาด้วย
มีปลาด้วย อุ้ยออสการ์อยากไปเที่ยวไหมบ่อเกลือ
หนูเคย
อยากไปบอสอยากไปเที่ยวบ่อเกลือไหมครับ
แต่หนูอยากไป
ไป
อยากไปหนู
โอ้ มาบอสมาให้กอดหน่อยมาสแตมมาให้แม่ครูกอดหน่อยมา สมมติว่าแม่ครูจะไปหาเกลือมาบอส ออสการ์นั่งลงก่อนบอสข้างนี้มาบอสมานี่ลูกมา
มีเสียง
บอสมานี่ลูกบอสมาสกายเดี๋ยวสิเอาทีละคน
อะไรมาจากโขในน้ำอ่ะใช่
มาสกายมา
มีเสียงอะไร
เอ้ยสแตม บอสมาสมมุติเอานั่งเด็กๆนั่งลง นั่งลงก่อนแม่ครูจะเล่าสกายไปนั่งก่อนลูกสกายไปนั่งก่อน น้องนั่งก่อนนั่งก่อนอ้าวเดี๋ยววันนี้แม่ครูจะพาสแตมพาน้องบอสไปเที่ยวบ่อเกลือไปไหม
หนู ไป
ไปค่ะไปไหม
ไป
ไป
มัน
เดี๋ยวจะให้มะเมกเป็นมัคคุเทศก์น้อยอ่ะพาไป
แต่หนูจะไปตักน้ำแต่น้ำมามันท่วมขึ้นมามันเป็นน้ำป่า
โอ้
น้ำป่าน้ำที่มันท่วมเสียงอะไรมาจากโข
เอาเดี๋ยวเด็กๆฟังนะคะ
วันนี้หนู
อ้าว
จะไปกินไก่
น้องสปายก็อยู่บ่อโพ
กับซอส
ที่อยู่บ่อเกลือเนาะน้องมะเมกก็อยู่บ่อโพ น้องเปียโนก็อยู่บ่อโพ
หนู
อ่ะ
ไปบอกเรียนกับแม่ด้วย
อ๋อหนูได้ไปบ่อเกลือกับคุณแม่ด้วยเหรอคะโอ้ เดี๋ยวน้องบอสไปนั่งฟังมะเมกอ่ะเชิญอ่ะเด็กๆปรบมือให้มะเมกหน่อยกับสปายหน่อยมาสปายมา
ตรงนี้มันจะมีอะไรเสียงมันดังมาจากตรงน้ำอ่ะ
เอาฝากไว้ก่อน อ่ะฟังก่อนว่าบ่อเกลือเป็นยังไงเดี๋ยวให้มะเมกเล่าให้ฟัง มะเมกอยู่บ้านบ่อโพเหรอคะอ่ะ
โอ้ก็โตอยู่ดูจอ
บ่อเกลือเป็นยังไงลูกบ่อเกลือ
มัน
มันเป็นยังไง
เป็นบ้านเลย
เอออยู่ตรงบ้านยายเลยอยู่ตั้งข้างบ้านยายเลยใช่ไหมลูก
แต่เขาอะจุดไฟเผารถ
ไม่มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
แต่
บ่อเกลือมัน
ใจเลยไม่
ไม่บ่อเกลือมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูก
ใช่
อ๋อมีบ่อไม้
มันใหญ่ด้วย
โอ้มีบ่อใหญ่มีน้ำ
แล้วใหญ่เขาตกลงไปด้วย
แล้วน้ำเกลืออยู่ข้างในไหมลูก
ดู
อ๋อแล้วทำยังไงเราถึงเอาน้ำเกลือมาต้มได้ลูก
ก็มีเสียงอะไรดัง จากน้ำ
อย่าดึงเสื้ออย่าดึงเสื้อ
แล้วก็เอาใส่ตลับเสียงอะไรมันดังมาจากในน้ำ
อ๋อ เราต้องดึงตักขึ้นมาใช่ไหมลูกตักน้ำเกลือขึ้นมา ตักขึ้นมาแล้วก็ทีนี้ก็หาบเหรอคะ อ๋อหนูหาบไปไหม
แล้วก็เอาไปทอดเสียงอะไรมันดัง
อุ้ย อย่างเอาไปต้ม
เอาไป
ใช่เอาไปต้มก็เป็นเกลือ
มันคือปลาสับประหลาดแล้วมาเอาไป
ฮะ
เอาไปอยู่ในน้ำค่ะคุณพ่อ
ใส่มะขามก็ได้เหรอลูก
มี
แม่ครูเห็นเขาทำไข่เค็มก็ได้นะเกลือ
แต่หนูเห็นเขาตั้งต้นด้วย3 เมตรหนู
นั่งดีๆนั่งดีๆลูกนั่งดีๆเด็กมีระเบียบนั่งดีๆ
เห็นตัวอะไรมันเห็น
ฟังเพื่อนฟังเพื่อนเดี๋ยวแม่ครูจะพาไปเที่ยวบ่อเกลือ
บอก
นะคะ
เอาตีใส่ตีน้ำ
โอ้ โอ้
แล้วก็ใส่
แล้วขายได้เงินไหมคะ ถ้าได้เกลือ อุ้ย ขายได้เงินด้วยนะคะ ต้มเป็นเกลือแล้วขายได้เงินด้วย
ตัวใหญ่ ใช่ ลงน้ำไปปลา ตัวใหญ่
โอ้ เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะ เด็กๆ ไป ไป เชิญนั่งนะคะ เชิญนั่งค่ะ อ้าว เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆ แม่ครูก็จะไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ของหนูนะคะ แม่ครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้วิถีชีวิตในชุมชนบ้านบ่อโพของเรานะคะ มีเกลือ ตอนนี้ฤดูต้มเกลือนะคะ เด็กๆ จะได้เห็น ใช่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่ครูจะเปิดคลิปวิดีโอที่แม่ครูไปถ่ายมาให้แม่เด็กๆ ดูก่อนนะคะ โอเคไหมคะ สวัสดีค่ะ อ้าว เด็กมีระเบียบ หนึ่ง สอง สาม ก่อนนะ
เด็กมีระเบียบ นั่งให้เรียบร้อย ไม่นั่ง